ตริงสวัสดีด้วยนะคะ อันนี้ก็
ให้ลูกดื่มโอวัลตินสมาร์ททุกวัน
ก็นอนอยู่นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็ กำลัง ลองลองใช้ดูนะ เพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อน ก็ไปดูช่องพี่พลอยนะคะ พี่พลอย ตอนที่ ประจานรุจรดาเกิดแก้วนะคะ ก็ไปดู COMMENT หนึ่งถาม ก็เลยมาลองทำดูแค่นั้นแหละ
เจองี้หน้ามันเมคอัพไหล
ลองทำดูก็ใช้ได้นะ
Clear Smooth All in One สูตรใหม่จาก Maybelline New York บางเบา
อ้า
สถิติเรื่องคุมมันให้หน้าไม่มัน
เดี๋ยวนี้วัฒนนวัตกรรม ดีมากค่ะ เราก็เพิ่งรู้นะเนี่ย หืม โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ด้วย COMMENT ด้านล่างด้วยว่าใครเคยทำไว้เปล่า อันนี้เราก็ไปดูช่อง พี่พลอยนะคะ ตอน ตอนประจานรุจรดาเกิดแก้วไปดูกันได้ จำชื่อช่องไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Goodbye.
หน้าหมองแบบเนี้ย